วิธีบอกเลิกที่แนบเนียนก็คืออยู่ซื่อๆบ่ต้องเว้าอิหยัง แค่เฮ็ดทุกอย่างให้ตรงกันข้ามกับตอนที่ฮักกันใหม่ๆสวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ ยังอยู่กับผมคนซื่อชื่อดามเหมือนเดิมนะครับ บรรยากาศยามเย็นๆหลังเลิกงานนะครับ ผมก็ยังอยู่ที่หน้าห้องเพื่อนเหมือนเดิมนะครับ อากาศร้อนๆท่านผู้ชม ยังอยู่ที่หน้าห้องเพื่อนนะครับ วันนี้ผมก็จะพามารู้จักเพื่อนนะครับ เผยไทม์ไลน์ชีวิตยามเย็นๆ ว่าหลังกลับจากเลิกงานแล้ว มีหน้าที่อะไรบ้าง ขออนุญาตใส่แมส ร้อนฮะ ร้อนร้อน อันนี้คือแขกไม่ได้รับเชิญนะครับ แขกไม่ได้รับเชิญ เอเล่ แต่นี้ไม่ใช่เพื่อนผมนะครับ ไม่ใช่เพื่อนผม อันนี้อีกตัวนะครับ ก็ไม่ใช่เพื่อนเหมือนกันครับ ใส่เสื้อสีดำกับใส่เสื้อสีแดงนี่ไม่ใช่เพื่อนผมนะครับ <laughs> อันนี้ใส่เสื้อลายนี่ก็ไม่ใช่เพื่อนผมนะครับ ไม่ใช่เพื่อน มาอีกแล้วใส่เสื้อลาย ไม่ใช่เพื่อนนะครับ ไม่ใช่เพื่อน <laughs> เอ๊ะ ใส่เสื้อต่างสีมากันเลยนะครับ เดี๋ยวแดง เดี๋ยวดำ เดี๋ยวลาย อันนี้ใส่เสื้อดำมาอีกหนึ่งตัวนั่นนี่ไม่ใช่เพื่อนผมเหมือนกันนะครับ อันนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวจะพาไปรู้จักเพื่อนนะครับ อันนี้ไม่ใช่ <laughs>
เออยังไม่ย่างว่าเลยอ่ะ
เอออะ สวัสดีเพื่อน
สวัสดีครับ
เหรอ เพิ่งเลิกงานเหรอ
เลิกงานวันเนี้ย เลิกงานเลิกน้
อันนี้เนี่ยกูอยากรู้มันไอ้อยากรู้ว่าต้นมันคือต้นอะไรวะ
ำเออลืมถามกันว่าต้นอะไร
มาดูดิ วันนั้นนะวันนั้นมาดูอยู่ กูก็อยากรู้เหมือนกัน
เนี่ยต้นอะไร
อันเนี้ยมันคือต้นอะไรวะ
พวกกินกับลาบได้อ่ะ
ปลูกวะเนี่ย
นนคนที่ทำงานด้วยกันเพื่อนทำงานด้วยกัน
มันเหมือนว่าเคยเห็นกันนะ แต่ว่าไม่รู้อ่ะ
เขาว่าผลออกมาเป็นลูกๆกินกับลาบได้ทำกับลาบอ่ะ ก็ลองมาปลูกดูว่าเป็นต้นอะไรกันแน่เนี่ยต้นเนี้ย
มันมีหนามด้วยหรือเปล่า
ต้องลองใช่มันมีหนาม
เออ
ปกติต้นแค่นี้เองอ่ะนี่ปลูกมานี่ก็ประมาณ3 เดือนแล้วมั้งเนี่ย3 เดือนน่าจะสามเดือนกว่า ลองดูลองดูลองดู
อันนั้น พริกก็มีเม็ดดีวะละ หลังเลิกงานยามเย็น
เลิกงาน
รถเป็นไร
เทียนหมดน้ำมันหมด
เออ วันนี้ทำอะไรกินวะ
วันนี้น่าจะทอดปลาหมึก กับข้าวผัด สองรายการก็พอละ ต่อไปก็ ถูห้อง
แล้วที่ห้องว่างๆนี่มันเงียบกันเขาไม่มีใครอยู่เหรอ
เออมันไม่มีใครอยู่กัน ห้องว่างเยอะ
แต่อากาศมันก็ยังร้อนเนาะขนาดเย็นนะ
ร้อน ร้อนมากเลย เมื่อไหร่ฝนตกก็ไม่รู้เนี่ย
พอมันร้อนๆเข้ามันก็มันยังไงเนาะทำอะไรมันก็เบื่อมันก็เซ็งอะ
ทุกอย่างก็เบื่อหมดเลย แล้วยิ่งเจอเรื่องโควิดด้วย
ลองดูอะไรเย็นๆสักโบกไหมเพื่อน
กับไปเออดีดีเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อ่ะลองกินน้ำเย็นนี่ดิ ได้ไหมเนี่ย
น้ำเย็นน้ำเย็น
มันไม่อาจจะไม่ค่อยเย็นนะ
นะ เออ เดี๋ยวเข้าไปเติมเย็นก่อนเดี๋ยวหุงข้าว
ว้า หุงข้าวทำกับข้าวเองด้วย
ข้าวเสร็จ แก้เดี๋ยวแก้ข่าวสักโบกก่อน
หุงข้าวมีข้าวด้วยนะครับท่านผู้ชม <laughs> เหรอ บ้า หนุ่มโสดครับชีวิตหนุ่มโสด อันนี้แก้ข้าวหุงข้าวมีข้าวด้วยว่างั้นสั้น
แก้ข่าวแก้ข่าว แม่นแม่น
เออเยี่ยม
ล้างข้าวหน่อยนะครับ
เอ๊ะ
ทำข้าวก่อน
ทำไมล้างข้าวถี่จังวะ
โอ้ล้างข้าวทีหน่อยช่วงนี้อากาศมันแบบคอแห้ง
กับข้าวมันคราวเหรอวะ
ใช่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 เดี๋ยวล้างกระทะ
ครับ
ทำข้าวก่อน
นั่น กระทะมันคาวอีกแล้ว
ขาวแก้ว
ปลาหมึกตากแห้งนี่ทำเองหรือเปล่า
ไหน
ทำเองวะเนี่ย
ซื้อ แต่นนท์
<laughs> นึกว่าปลาหมึกตากแห้งทำเอง
ทำไม
มา มีแขกมานะครับ โอ้เสื้อดำ
มาปุ๊บ ตะเหล็กไปส่วนเลยอะ
เอาแก้คาวก่อนอันนี้เขามีทำกับข้าวแก้คาวด้วย
แก้ข่าว แก้ข่าวหน่อยไหม
กูไปส่วนเพิ่งมา
ก็นึกว่ามาให้เลยก็บอกแล้วปัดแล้วก็มาให้เลย
ก็กูโทรหาลูกกูเพิ่งมา
แก้คาวแก้คาว
แก้ข่าว
เอาละลงมือแล้ว อันนี้เริ่มทอดแล้วนะครับ
ฮะ
มีล้างคาวไหมเพื่อน
ล้างคาวหน่อยก็ดีเหมือนกันนะนี่ตาเยอะ
เอาอีกแล้วทอดปลาหมึกก็มี
แล้วเจอ
ขึ้นมาเลย
คาว
ลุงจอมยัง
พร้อมทุก
ถามไม่ลงแล้ว
ล้างคาวทุกอย่าง
มีไหม
เขาบอกว่าของตานั่นเขาปลูกเหมือนกันแต่ปลูกกันน้อยเหมือนกัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ลองไปดูถ้ามีสัก
เยอะไม่ได้
10กอก็จะขอสัก2 กอ3 กอ
ปลูกอะไร
มันจะได้ไปแพร่ไปแตก
ปลูก
บัวสายอะบั
บัวแดง
วแดงอะ มีที่แถวนู้นมีไหมสระใครอะ
บัวแดงมันเป็นต้นยังไงวะ
กับบัวนี้
ดอกมันสีแดงอ่ะ
ที่มนบัวกินสายอะ
เคยเห็นแต่มันเป็นดอกสีชมพู
กันนั่นแหละ สีชมพูนั่นนะ
<laughs> ไม่มีเอ้ยมันมีก็มีอยู่ตามเอ้ยเคยมีอยู่ในอ่างปลาเหมือนกันวะ
โอ้โหไอ้เหี้ยกูลืมเอารีโมทมาให้มึงเลย
ไงบ้างฝีมือการทอดปลาหมึก
ขม
<laughs>
ไม่มีคอมเมนต์อย่างอื่นเลยเหรอวะ
เฮ้ย อันนี้ล้างคาวไปกี่รอบแล้ว
ล้างคาวแค่รอบเดียว
<laughs> ทอดมาแล้วมันขม
ถ้าหาเต้นเรื่องของหาทอดนะ อร่อยนี่วังกะพี
<laughs> ว่าแล้ว
ปักกล้วยปักกล้วยหน่อยดูปักกล้วย
เออชีวิตหนุ่มโสดเราดูเถอะ
มันโคกหรือเปล่า
เฮ้ย
วาดค่าละมั้ง
มีอะไรดีไหมมันโค้งอะ
นี่กระโคกไง
เฮ้ย เอาโยนเลย
อ้าวเอาแล้วเอาแล้ว
ยังไม่ร้อน
<laughs> ไม่ขมเพื่อนล้างเท้ากันเพื่อน
เฮ้ยเมื่อก่อนมันวงใหญ่กว่านี้เนาะ
ล้างคาว
เอาล้างเท้าก่อน แก้คาวอีก นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคร
เรียบร้อยครับเรียบัร้อยวันนี้เมนูวันนี้ก็มี2อย่าง
บ เอาไว้เป็นกับ
ข้าว
<laughs>
กับข้าวครับกับข้าวข้าวครับ
โอเค
2อย่างแล้วครับพอวันนี้มื้อนี้ก็พอแล้วครับเย็นนี้
ครับ
คนเดียวครับสบายมาก
ครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เพราะว่าหลังเลิกงานมาก็ มันจวนเวลาแล้วครับเลยไม่มีเวลาถ่ายคลิป คง มีแค่นี้นะครับ ยังไงก็ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้ว